สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับทีเด็ดมาร์ควิเคราะห์บอลในวันนี้นะครับวันที่ 25 เดือนพฤศจิกายนนะฮะวันนี้ก็มีฟุตบอลทีเด็ดอยู่ 3 คู่นะฮะในศึกของยูโรปาลีกครับผมที่คู่แรกนะครับเป็นการพบกันระหว่างโลโคโมทีฟมอสโกนะฮะเจอกับทางด้านของลาซิโอเตะในเวลาเที่ยงคืน 45 ครับและอีกคู่หนึ่งนะครับเป็นคู่ของลาปิดเวียนนานะฮะเจอกับทางด้านของเวสต์แฮมก็จะเตะกันในเวลาเที่ยงคืน 45 เช่นเดียวนะครับและคู่สุดท้ายนะฮะเป็นคู่ของบอนบี้นะครับเจอกับทางด้านของโอลิมปิกลียงนะครับซึ่งคู่นี้ก็จะเตะดึกหน่อยนะฮะในเวลาตี 3เลยสำหรับท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะก็ขอบพระคุณมากๆนะครับมาลุยกันที่คู่แรกครับโลโคโมทีฟมอสโกเจอกับลาซิโอครับผมทั้ง 2 ทีมนี้นะครับในตารางคะแนนนะฮะทางด้านของโลโคโมทีฟมอสโกนะฮะอยู่ในอันดับ 4 นะครับซึ่งเตะไปแล้ว 4 นัดนะฮะยังไม่ชนะใครเลยนะครับเสมอไป 2 ครั้งครับแพ้ 2 มีอยู่แค่ 2 แต้มเท่านั้นเองนะครับก็วันนี้ก็มาเจอกับทีมเยือนอย่างลาซิโอนะครับซึ่งอยู่ในอันดับ2นะฮะเตะไปแล้ว 4 นัดครับชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 1 มีอยู่ 5 แต้มครับผมทั้ง 2 ทีมนี้นะครับก็เคยเจอกันมาแล้ว 1 ครั้งนะฮะเป็นก่อนหน้านี้ที่ทางฝั่งของโลโคโมทีฟนะฮะไปเยือนทางด้านลาซิโอนะฮะก็แพ้ไปนะครับ2-0 ซึ่งวันนี้ทางโลโคโมทีฟนะฮะก็จะกลับมาเป็นฝ่ายของเจ้าบ้านบ้างนะครับเรามาดูผลงานฟอร์มในช่วงนี้ของทางด้านโลโคโมทีฟนะครับก็ 5 นัดหลังสุดครับชนะไป 2 ครับเสมอ 2 แพ้ 1 ล่าสุดก็เพิ่งไปแพ้กับเทเล็กครอสนี่มานะครับ2-1 และก็ไปเสมอกับทางด้านของสปาร์ตักมอสโกครับ1-1 เสมอกับกาลาตาสลายครับ1-1 เอาชนะทางด้านของนอฟโกลอสได้นะฮะ2-1 และก็ไปเฉือนชนะทางด้านของ FK โซชิครับ2-1 ดูทรงแล้วฟอร์มในช่วงนี้ก็ยังถือว่าดีอยู่นะครับมาดูที่ทางฝั่งของทีมเยือนลาซิโอครับล่าสุดก็ไปแพ้ยูเวนตุสมานะฮะ0-2 ครับชนะทางด้านของซาแลนิตาน่าครับ3-0 ไปเสมอกับโอลิมปิกมาร์เซยครับ2-2 เสมออาตาลันตาครับ2-2 แล้วก็ไปชนะทางด้านของฟิออเรนติน่าครับ1-0 ก็สรุป 5 นัดหลังสุดของลาซิโอนะฮะฟอร์มในช่วงนี้ชนะไป 2 ครั้งนะครับเสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 1 ดูฟอร์มของทั้ง 2 ทีมแล้วนะครับก็ถือว่าสูสีกันอยู่นะฮะราคาบอลวันนี้นะครับอยู่ที่ทางด้านของลาซิโอนะฮะต่อที่ 0.5 นะครับซึ่งในส่วนของแฮนดิแคปย้อนหลังนะครับทางฝั่งของโลโคโมทีฟมอสโกนะฮะสามารถทำเงินไป 2 ครั้งนะครับแล้วก็เสียไป 3 และทางด้านของลาซิโอนะฮะทำเงินไปได้แค่ครั้งเดียวนะครับและที่เหลือก็เสียหมดเลยเรามาดูในส่วนของนักเตะแล้วก็สภาพทีมนะครับทางเจ้าบ้านโลโคโมทีฟครับสภาพทีมโดยรวมเนี่ยถือว่าพอใช้ได้นะฮะส่วนฟอร์มการเล่นในช่วงนี้ก็ถือว่าดีพอใช้ได้เลยเช่นกันนัดล่าสุดก็พลาดนะครับไปแพ้กับทางด้านของกอสนี่นะฮะ2-1 สำหรับวันนี้นะครับมาในแผนการเล่น 4-3-3 นะฮะมีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บอยู่ที่ 5 คนด้วยกันครับและชื่อผู้เล่นบาดเจ็บก็จะเป็นทางด้านของมิลันชุกครับมัคเคเยฟครับรีฟัตจิมาเลสดีนอฟครับและก็ทางด้านของฟาอุติโนแอนโจลินแล้วก็เป็นทางด้านของกิลเยเม่นะครับก็รอเช็คความฟิตอยู่นะฮะว่าจะได้ลงหรือเปล่าดาวยิงของทีมนะครับในรายการนี้ก็จะเป็นฟองชัวคามาโน่นะฮะยิงไปแล้ว 1 ประตูนะครับมาที่ทางด้านของลาซิโอครับทีมเยือนสภาพทีมผู้เล่นโดยรวมนะฮะก็ถือว่าสมบูรณ์พร้อมดีนะฮะ ส่วนฟอร์มการเล่นที่ผ่านมาในช่วงนี้นะฮะก็ถือว่าพอใช้ได้นะฮะก็ยังดีอยู่และสูสีกับทางฝั่งของเจ้าบ้านนะครับนัดล่าสุดก็แพ้กับยูเวนตุสคาบ้านมานะฮะ2-0 สำหรับวันนี้นะครับก็จะมาในแผนการเล่น 4-3-3 ครับผมและก็มีรายงานผู้เล่นบาดเจ็บแค่1คนนะครับและชื่อผู้เล่นบาดเจ็บครับเป็นทางด้านของชิโร่อิมโมบิเล่วันนี้ก็หมดสิทธิ์ลงนะฮะดาวซัลโวของทีมในรายการนี้ครับเป็นทางด้านของเฟลิเป้แอนเดอร์สันนะครับก็ยิงไปแล้ว1ประตูสำหรับทัศนะเกมนี้นะครับมองว่าทั้ง2ทีมเนี่ยผลงานค่อนข้างสูสีกันนะฮะถ้ามองจากความได้เปรียบแล้วทางด้านของลาซิโอเนี่ยจะได้เปรียบอยู่นิดหน่อยในเรื่องของผู้เล่นนะครับและก็ในส่วนของสถิติที่เคยเจอกันของทั้งคู่นะฮะก็เป็นทางฝั่งของลาซิโอเนี่ยที่ดีกว่าซึ่งก่อนหน้านี้ก็เปิดบ้านเอาชนะไปได้นะครับ2-0 เรามาดูสถิติของทั้ง2ทีมนะครับในเกมเหย้าและเยือนกันดีกว่าครับทางโลโคโมทีฟมอสโกครับเล่นในบ้าน 5 นัดที่ผ่านมานะครับชนะไป1ครับเสมอ1แล้วก็แพ้ไป3ครับผมฟอร์มในบ้านก็ถือว่าค่อนข้างแย่เลยทีเดียวมาที่ทางฝั่งทีมเยือนครับทางด้านของลาซิโอนะฮะการไปเยือนนะครับ5นัดหลังสุดเป็นเสมอ3แพ้2ครับซึ่งดูแล้วนะฮะก็แย่พอๆนะครับในเกมเยือนของลาซิโอซึ่งในเกมนี้นะครับดูทรงแล้วเนี่ยน่าจะเป็นการเฉือนเอาชนะหรือไม่ก็เสมอแล้วก็แบ่งแต้มกลับบ้านกันไปนะครับดังนั้นนะครับเราจะเลือกเชียร์ในฝั่งของโลโคโมทีฟมอสโกนะครับด้วยสถิติของทางด้านลาซิโอในเกมเยือนนะฮะไม่ค่อยจะมีทรงสักเท่าไหร่นะครับและก็ราคาบอลเนี่ยเป็นทางด้านของลาซิโอที่ต่อ 0.5 ด้วยซึ่งถ้าเกมนี้เสมอนะฮะเราก็จะทำเงินได้นะครับแล้วเกมนี้เป็นทางฝั่งของโลโคโมทีฟเนี่ยที่เป็นเจ้าบ้านด้วยก็จะมีความได้เปรียบในส่วนนี้อยู่ด้วยนะฮะเกมนี้ก็จัดไปเลยครับทางด้านของโลโคโมทีฟมอสโกมาต่อกันที่คู่ถัดมานะฮะเป็นทั้งคู่ของลาปิดเวียนนานะครับเจอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดทั้ง2ทีมนี้นะครับอันดับในตารางคะแนนนะครับทางด้านของลาปิดเวียนนานะครับแข่งไปแล้ว4นัดนะฮะชนะ1เสมอ0แพ้3แล้วก็มีอยู่3แต้มเท่านั้นเองส่วนทางด้านของเวสต์แฮมนะฮะเป็นจ่าฝูงของตารางในตอนนี้นะครับเตะไปแล้ว4นัดครับชนะ3เสมอ1แพ้0ครับมีอยู่10แต้มซึ่งดูแล้วนะครับเป็นการเจอกันระหว่างจ่าฝูงกับทีมบ๊วยนะฮะในการเจอกันของทั้งคู่นะครับทางด้านเวสต์แฮมเนี่ยสามารถเปิดบ้านและเอาชนะไปได้นะฮะในเกมก่อนหน้านี้นะครับด้วยสกอร์2-0นะครับฟอร์มการเล่นในช่วงนี้ของทั้ง2ทีมนะครับทางด้านลาปิดเวียนนานะครับ5นัดหลังสุดเนี่ยก็ชนะไป3ครับเสมอ0แพ้2ซึ่งล่าสุดเลยนะครับก็เพิ่งชนะทางด้านของเลนดอฟอัลทัชมานะครับ1-0 ไปแพ้กับทางด้านของโวลเบอร์เกอร์นะครับ4-1 แล้วก็แพ้ทางด้านของดินาโมซาเกร็บครับ3-1 ไปชนะ LASK ลินนะครับ3-2 แล้วก็สุดท้ายไปชนะทางด้านของ SKU Amsterdam 3-0 มาที่ทางฝั่งของทีมเยือนครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะฮะ5นัดหลังสุดของพวกเขานะครับชนะไป2เสมอ2แพ้1ครับล่าสุดก็เพิ่งไปแพ้กับวูฟแฮมตันมานะครับ1-0 ก่อนหน้านั้นครับเอาชนะลิเวอร์พูลได้ 3-2 ครับเสมอกับลาซี่เก่งครับ 2-2 ไปถล่มแอสตันวิลล่าครับ4-1 และก็สุดท้ายไปเสมอกับทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ0-0 สำหรับราคาบอลวันนี้นะครับก็เป็นเวสต์แฮมต่อที่1ลูกนะฮะในส่วนของแฮนดิแคปย้อนหลังนะครับทางด้านลาปิดเวียนนานะครับสามารถทำเงินไป2ครั้งนะครับยกเป็น1แล้วก็เสียไป2และทางฝั่งของเวสต์แฮมครับทำเงินไปแค่ครั้งเดียวนะฮะ ยกไป 2 ครั้งครับแล้วก็ที่เหลือเป็นเสียนะครับเรามาดูในส่วนของสภาพทีมแล้วก็นักเตะนะฮะทางเจ้าบ้านลาปิดเวียนนาครับสภาพทีมโดยรวมเนี่ยไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะฮะมีปัญหาในเรื่องของผู้เล่นบาดเจ็บเยอะเลยส่วนฟอร์มการเล่นนะฮะก็ถือว่าพอใช้ได้นะฮะไปทางค่อนข้างดีนัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านเอาชนะทางด้านของเดนดอฟอัลทัชมานะครับ1-0สำหรับวันนี้นะครับมาในแผนการเล่น 4-4-2 นะฮะแล้วก็มีรายงานผู้เล่นบาดเจ็บที่ 7 คนนะครับและชื่อผู้เล่นบาดเจ็บครับเป็นคริสโตเฟอร์ดีบอนริชาร์ดสเตอร์บิงเกอร์ครับโอลิเวอร์สตูนนะฮะลีโอนชูสเตอร์ลูคัสซุนบาเคอร์เบิร์นฮาร์ดอังเกอร์ครับและสุดท้ายเป็นด้านของเลโอไกเมนนะฮะมาดูที่ทางฝั่งของเวสต์แฮมครับทีมเยือนสภาพทีมโดยรวมนะครับถือว่าสมบูรณ์พร้อมดีนะฮะส่วนฟอร์มการเล่นที่ผ่านมานะฮะก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับก็จะสูสีกับทางเจ้าบ้านเลยนัดล่าสุดก็ไปแพ้กับทางด้านของวูฟแฮมตันนะฮะด้วยสกอร์ 1-0 ในเกมเยือนและวันนี้นะครับมาในแผนการเล่น 4-2-3-1 ครับผมส่วนรายงานผู้เล่นบาดเจ็บนะฮะมีที่ 1 คนครับเป็นทางด้านของอันเจโลออกบอนนาครับดาวยิงของทีมในรายการนี้นะครับเป็นทางด้านของมานูเอลลานซินี่ครับยิงไปแล้ว 1 ประตูทัศนะในเกมนี้นะครับก็มองว่าทั้ง 2 ทีมเนี่ยผลงานในลีกค่อนข้างสูสีนะครับถ้ามองสถิติและความได้เปรียบนะฮะทีมเยือนเนี่ยจะได้เปรียบอยู่นิดหน่อยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยอยู่ในอันดับจ่าฝูงของตารางเลยนะครับแล้วก็ดูจากสถิติที่เจอกันล่าสุดนะฮะจะเป็นทางด้านของเวสต์แฮมเนี่ยที่ทำได้ดีกว่าทีนี้เรามาดูสถิติของทั้ง2ทีมนะครับในเหย้าและเยือนทางเจ้าบ้านครับลาปิดเวียนนานะฮะ5นัดหลังสุดที่เล่นในบ้านนะครับชนะไปถึง4นะครับแพ้แค่1เท่านั้นเองฟอร์มค่อนข้างดีเลยทีเดียวครับ ส่วนทีมเยือนนะฮะทางด้านของเวสต์แฮมเนี่ยเกมที่ไปเยือน 5 นัดหลังสุดนะฮะจะเป็นการชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 นะครับดูรวมๆแล้วก็ถือว่าดีนะครับก็มองไว้ว่าสูสีกันนะครับถ้าให้เลือกเชียร์ในคู่นี้นะครับผมขอเลือกเชียร์ไปทางฝั่งของเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับผมด้วยการเจอกันครั้งล่าสุดนะฮะเป็นทางด้านของเวสต์แฮมเนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ครับและก็สถิติในรายการของยูโรปาลีกนี่นะครับก็ทำได้ดีกว่ามากเลยและทางเจ้าบ้านลาปิดเวียนนานะครับยังมีปัญหานักเตะบาดเจ็บอยู่ที่หลายคนนะครับดูทรงแล้วเกมนี้ทางทีมเยือนเวสต์แฮมนะฮะน่าจะบุกไปแล้วเก็บแต้มกลับบ้านได้แน่นอนครับผมก็เชียร์ไปทางฝั่งของเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับก็มาที่คู่สุดท้ายของวันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของบอนบี้นะฮะเจอกับโอลิมปิกลียง ทั้งคู่นะครับอันดับในตารางคะแนนนะครับทางด้านของบอนบี้เนี่ยอยู่ในอันดับ 4 เลยนะครับก็แข่งไป 4 นัดนะครับชนะ 0 เสมอ 2 แพ้ 2 มีอยู่แค่ 2 แต้มเท่านั้นเองนะครับและทางด้านทีมเยือนครับอยู่ในอันดับ 1 ของตารางนะฮะเตะไปแล้ว 4 นัดเนี่ยชนะรวดเลยยิงไปถึง 12 ประตูด้วยกันนะครับเสียแค่ 3 นะครับมีที่ 12 แต้มนะฮะค่อนข้างห่างกันเยอะเลยนะฮะการเจอกันของทั้งคู่นะครับก็เจอมาแล้วก่อนหน้านี้นะครับเป็นทางด้านของโอลิมปิกลียงนะครับที่สามารถเก็บชัยชนะไปได้ 3-0 เรามาดูฟอร์มในช่วงนี้ของทั้งคู่นะครับทางเจ้าบ้านบอนบี้นะครับล่าสุดก็เอาชนะทางด้านของมิดทิลแลนด์มานะครับ2-1 และไปชนะโอเดนเซ่ BK ครับ 2-1 เสมอกับกาสโกเรนเจอร์ครับ 1-1 เอาชนะวีบล็อกครับ 1-0 และสุดท้ายครับไปชนะทางด้านของอัลบอกเฟจานะครับ 3-0 ถือว่าฟอร์มการเล่นในช่วงนี้ของทางด้านบอนบี้นะครับค่อนข้างเอาเรื่องพอสมควรนะฮะดูนะฮะ5นัดหลังสุดนะฮะแทบจะไม่แพ้ใครเลยนะครับมาดูที่ทางฝั่งทีมเยือนบ้างครับทางด้านโอลิมปิกลียงนะครับล่าสุดก็ไปพลาดโดนทางด้านแลนนะครับถล่มถึง 4-1 เลยด้วยกันแต่ก่อนหน้านั้นครับไปชนะสปาร์ตาปรากครับ 0 ไปชนะทางด้านของลองครับ 2-1 ไปแพ้กับทางด้านนิสครับ 3-2 และสุดท้ายนะฮะเฉือนชนะสปาร์ตาปาร์คนะครับ 4-3 ดูจากฟอร์มในช่วงนี้แล้วนะครับก็5นัดหลังสุดชนะ 3 เสมอ 0 แพ้ 2 ครับผมถ้าเทียบกันแล้วนะฮะเป็นทางด้านของบอนบี้เนี่ยทำได้ดีกว่านะครับในฟอร์มช่วงนี้ สำหรับราคาบอลวันนี้นะครับเป็นของทางด้านลียงนะครับต่อที่ 0.5 ในแฮนดิแคปย้อนหลังนะครับก็เป็นทางด้านของบอนบี้นะฮะทำเงินไป 3 ครั้งนะครับเสียไป 2 และทางฝั่งของโอลิมปิกลียงครับทำเงินไป 3 เสียไป 2 เช่นเดียวกันนะฮะเรามาดูในส่วนของสภาพทีมและนักเตะครับทางเจ้าบ้านบอนบี้นะครับในวันนี้นะฮะสภาพทีมโดยรวมเนี่ยถือว่าพอใช้ได้ครับผมส่วนฟอร์มการเล่นในลีกเนี่ยถือว่าดีมากเลยทีเดียว นัดล่าสุดครับก็ไปเยือนทางด้านของมิดทิลแลนด์นะครับแล้วก็เอาชนะไปได้ 2-1 และ 5 นัดที่ผ่านมานะฮะแทบจะไม่แพ้ใครเลยในวันนี้ครับมาในแผนการเล่น 3-5-2 นะฮะมีรายงานผู้เล่นบาดเจ็บที่ 2 คนครับก็จะเป็นทางด้านของแมตต์เฮอร์แมนเซนนะครับกับลัสมุนวิกสตอมนะครับดาวยิงของทีมนะครับในรายการของยูโรปาลีกเนี่ยยังไม่สามารถยิงประตูคู่แข่งได้เลยนะครับสำหรับทางด้านของบอนบี้แต่ว่าในส่วนของลีกครับจะเป็นทางด้านของมิคาเอลอูเล่นะครับยิงไปแล้ว10ประตูด้วยกันมาดูที่ทางฝั่งของโอลิมปิกลียงครับทางทีมเยือน สภาพทีมโดยรวมนะครับถือว่าสมบูรณ์พร้อมดีนะครับส่วนฟอร์มการเล่นที่ผ่านมานะครับก็ยังถือว่าดีนะฮะแม้จะพลาดแพ้ไปแล้ว2ครั้งนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะมาในแผนการเล่น 4-2-3-1 ฮะมีรายงานผู้เล่นบาดเจ็บที่3คนครับผม ก็จะเป็นในส่วนของเจฟไลแอดิเลตนะครับลีโอดูบัวและสุดท้ายเป็นทางด้านของมุสซาเดมเบเล่ครับดาวซัลโวของทีมในรายการนี้นะครับก็จะเป็นทางด้านของคาวโตโกเอกอมบี้ครับยิงไปแล้ว6ประตู2แอสซิสต์ทัศนะเกมนี้นะครับในรายการนี้เนี่ยทางเจ้าบ้านเนี่ยน่าจะเจองานยากเข้าให้แล้วนะครับเพราะถ้าดูจากสถิติและฟอร์มในยูโรปาลีกนะครับทางทีมเยือนเนี่ยเป็นถึงจ่าฝูงนะฮะก็จะได้เปรียบเอามากๆเลยและทางเจ้าบ้านนะครับยังไม่สามารถทำประตูในศึกของยูโรปาลีกได้เลย และการเจอกันครั้งล่าสุดของทั้งคู่นะครับเป็นทางด้านของลียงเนี่ยที่ถล่มไปได้ถึง 3-0 เลยด้วยกันฉะนั้นนะครับในนัดนี้ขอเลือกเชียร์ไปทางฝั่งของโอลิมปิกลียงครับเพราะว่าดูจากที่วิเคราะห์มาแล้วนะครับมีโอกาสที่จะชนะได้แน่นอนครับผมแถมราคาบอลในนัดนี้นะครับก็ไม่แรงด้วยนะคาดว่าทางเจ้าบ้านนะฮะคงจะต้านไม่อยู่แน่นอนในนัดนี้นะครับก็แนะนำให้ลงไปทางฝั่งของลียงครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับวิเคราะห์บอลในวันนี้นะฮะเพื่อนๆท่านไหนนะครับมีข้อคิดเห็นหรือว่าความคิดเห็นเพิ่มเติมนะครับสามารถพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกันได้ข้างล่างเลยนะครับและสำหรับนักลงทุนทุกๆท่านนะฮะขอให้วันนี้นะครับโชคดีมีชัยบินบวกนะครับหวังว่าวันนี้ทางทีเด็ดมาร์กนะฮะจะช่วยให้ท่านตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทีเด็ดมาร์กด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับผม